BMNR พุ่งกระฉูดเกือบ 700%เพราะอะไร BitMine Immersion Technologies หุ้นตัวนี้กำลังเป็นที่จับตาอย่างมาก และมีข่าวสำคัญที่เพิ่งออกมาเลยทีเดียว BitMine Immersion Technologies ทำธุรกิจอะไร BitMine Immersion Technologies เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในภาคส่วนเทคโนโลยีบล็อกเชน โดยมุ่งเน้นการสะสมสกุลเงินดิจิทัลเพื่อการลงทุนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นผ่านการดำเนินการขุด bitcoin หรือจากการระดมทุน แต่ล่าสุดบริษัทได้ประกาศกลยุทธ์สำคัญที่จะเปลี่ยนทิศทางธุรกิจอย่างมีนัยยะ นั่นคือการเริ่มต้นกลยุทธ์ Ethereum Treasury Strategy กลยุทธ์คลัง Ethereum ธุรกิจหลักของ BitMine ก่อนหน้านี้และในปัจจุบันควบคู่กันไป 1. การขุด bitcoin BitMine ดำเนินการขุด bitcoin ในศูนย์ข้อมูลที่ออกแบบมาเพื่อรองรับอุปกรณ์ขุด ASIC Miners โดยเฉพาะ โดยมีฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นทุนพลังงานต่ำ เช่น Trinidad Pecos และ Silverton รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา 2. การโฮสต์อุปกรณ์ขุดของบุคคลที่ 3 นอกจากการขุด bitcoin ด้วยตัวเองแล้ว บริษัทยังให้บริการโฮสต์เซิร์ฟเวอร์สำหรับขุด bitcoin ของบุคคลที่ 3 ด้วย 3. การให้คำปรึกษาด้าน Bitcoin Treasury ให้บริการที่ปรึกษาด้านการขุด bitcoin และกลยุทธ์คลัง bitcoin ให้กับบริษัทมหาชนอื่น ๆ การเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ที่สำคัญล่าสุด เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 BitMine Immersion Technologies ได้ประกาศการจัดสรรหุ้นแบบ private placement มูลค่า 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ เพื่อเข้าซื้อ Ethereum หรือ ETH และนำ ETH มาเป็นสินทรัพย์สำรองหลักในคลังของบริษัท บริษัทคาดว่าจะกลายเป็นหนึ่งในผู้ถือ ETH ที่ใหญ่ที่สุดที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ การเคลื่อนไหวนี้บ่งชี้ถึงการขยายขอบเขตจาก bitcoin เพียงอย่างเดียว ไปสู่การเป็นผู้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัลที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มมูลค่าของ ETH ที่ถือครองต่อหุ้น สัดส่วนรายได้เป็นยังไง ณ ปัจจุบัน BitMine Immersion Technologies ยังมีรายได้ไม่สูงมาก และยังคงขาดทุนจากการดำเนินการ เนื่องจากอยู่ในช่วงของการลงทุนและขยายธุรกิจ รายได้ Trailing 12 months TTM ประมาณ 4.63 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลณวันที่กุมภาพันธ์ 2565 รายได้หลักมาจากการขุด bitcoin และบริการโฮสต์สำหรับเครื่องขุดของบุคคลที่ 3 รวมถึงรายได้จากการให้คำปรึกษาด้าน Bitcoin Treasury ซึ่งมีการเซ็นสัญญา 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับลูกค้ารายแรกในเดือนพฤษภาคม 2565 ผลขาดทุนสุทธิ Trailing 12 months ประมาณ 2.55 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลณวันที่กุมภาพันธ์ 2565 ผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 2025 ประมาณการ ข้อมูลที่มีอยู่ระบุว่าขาดทุนสุทธิปรับปรุง Negative ประมาณ 974,738 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ Q1 FY 2025 สำคัญมาก ด้วยการระดมทุน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการเปลี่ยนไปเน้น ETH เป็นสินทรัพย์คลังหลัก โครงสร้างรายได้และผลกำไรของบริษัทจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หากกลยุทธ์นี้ประสบความสำเร็จ บริษัทอาจมีรายได้เพิ่มเติมจากการ staking ETH และกิจกรรม Decentralized Finance บนเครือข่าย Ethereum ซึ่งสามารถสร้างผลตอบแทนจากสินทรัพย์ที่ถือครองได้ Moat หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน Moat หรือความได้เปรียบในการแข่งขันของ BitMine Immersion Technologies มาจาก 1. กลยุทธ์คลังสินทรัพย์ดิจิทัล การที่บริษัทตัดสินใจถือครอง bitcoin และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Ethereum เป็นสินทรัพย์สำรองหลักในคลัง ด้วยเงินทุนจำนวนมาก เป็น moat ที่สำคัญ หากราคาของ ETH และ BTC ปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยยะ 2. ความเชี่ยวชาญด้านการขุดและโครงสร้างพื้นฐาน การมีฐานปฏิบัติการขุด bitcoin ในพื้นที่ที่มีต้นทุนพลังงานต่ำ และความเชี่ยวชาญในการออกแบบและสร้างศูนย์ข้อมูลสำหรับการขุด เป็นข้อได้เปรียบด้านการดำเนินการ 3. เทคโนโลยี Immersion Cooling แม้ข้อมูลจะไม่ชัดเจนนัก แต่ชื่อบริษัท Immersion Technologies บ่งบอกถึงการใช้เทคโนโลยีการระบายความร้อนแบบจุ่ม หรือ Immersion Cooling ซึ่งช่วยลด PUE Power Usage Efficiency ได้อย่างมาก ทำให้การขุดมีประสิทธิภาพด้านพลังงานสูงขึ้น และลดต้นทุนการดำเนินการ 4. การให้คำปรึกษา Bitcoin Treasury การเปิดตัวบริการให้คำปรึกษาด้าน Bitcoin Treasury สำหรับบริษัทมหาชนอื่น ๆ แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญและมองเห็นโอกาสใหม่ ๆ ในตลาด 5. การเข้าถึงตลาดทุน การที่บริษัทสามารถระดมทุนได้มากถึง 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่าน private placement แสดงถึงความเชื่อมั่นจากนักลงทุนสถาบัน และเป็นข้อได้เปรียบด้านการแข่งขันด้านเงินทุน แนวโน้ม 1-3 ปี แนวโน้มของ BitMine Immersion Technologies ในอีก 1-3 ปีข้างหน้า จะถูกกำหนดโดย 1. ความสำเร็จของกลยุทธ์ ETH Treasury นี่คือตัวขับเคลื่อนหลัก การที่บริษัทจะนำเงิน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปซื้อ ETH จะทำให้บริษัทเป็นผู้ถือ ETH ที่ใหญ่รายหนึ่ง หากราคา ETH ปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยยะ จะส่งผลให้มูลค่าของบริษัทเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และรายได้จากการ staking DeFi ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย 2. ความผันผวนของตลาดคริปโตเคอเรนซี มูลค่าของ ETH และ BTC จะมีผลกระทบโดยตรงต่อผลประกอบการของบริษัท หากตลาดคริปโตเข้าสู่ช่วงขาขึ้น จะเป็นผลดีอย่างยิ่ง 3. การขยายธุรกิจการขุดและ host แม้จะเน้น ETH ในคลัง แต่บริษัทยังคงดำเนินการขุด bitcoin หากสามารถเพิ่มกำลังการขุดและจำนวนลูกค้า host ได้ ก็จะช่วยเสริมรายได้ 4. การเติบโตของบริการให้คำปรึกษา หากบริการให้คำปรึกษาด้าน Bitcoin Treasury ได้รับความนิยมและมีลูกค้าเพิ่มขึ้น ก็จะเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง 5. การบริหารจัดการเงินทุน การใช้เงินทุนที่ระดมมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของสินทรัพย์ดิจิทัล และการควบคุมค่าใช้จ่ายจะเป็นกุญแจสู่การทำกำไร ความเสี่ยง บริษัท BMNR เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมาก เหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง และเข้าใจในตลาดคริปโตเคอเรนซี 1. ความผันผวนของราคาคริปโตเคอเรนซี นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด และเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อมูลค่าของบริษัทโดยตรง หากราคาของ ETH และ BTC ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยยะ จะส่งผลให้มูลค่าสินทรัพย์ในคลังของบริษัทลดลงอย่างมาก 2. ความเสี่ยงด้านการดำเนินการขุด การขุด bitcoin มีความเสี่ยงจากราคา bitcoin ความยากในการขุด ต้นทุนพลังงาน และความล้าสมัยของอุปกรณ์ 3. การเจือจางหุ้น การระดมทุน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยการขายหุ้น 555,556 หุ้น ที่ราคา 4.50 ดอลลาร์สหรัฐ จะทำให้จำนวนหุ้นในตลาดเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งส่งผลให้เกิดการเจือจางสำหรับผู้ถือหุ้นเดิม 4. การกำกับดูแลหรือ regulatory risk อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีอยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่ยังไม่ชัดเจน และอาจมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบในอนาคต ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของบริษัท 5. การแข่งขันที่รุนแรง มีบริษัทขุด bitcoin และผู้ถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลรายใหญ่ในตลาดจำนวนมาก การแข่งขันด้านกำลังการขุดและบริการต่างๆ ยังคงสูง 6. ความผันผวนของราคาหุ้น ราคาหุ้นของ BMNR มีความผันผวนสูงมาก ตอบสนองต่อข่าวคริปโตเคอเรนซีและข่าวบริษัท 7. การพึ่งพาเทคโนโลยี ธุรกิจขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีบล็อกเชน และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่รวดเร็ว คู่แข่ง คู่แข่งหลักของ BMNR Immersion Technologies ได้แก่ 1. บริษัทขุด bitcoin รายใหญ่ เช่น Marathon Digital MARA Riot Platforms RIOT CleanSpark CLSK Bitfarms BITFARMS 2. บริษัทที่เน้นการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัล บริษัทคริปโตเคอเรนซี Treasury เช่น MicroStrategy MicroStrategy ซึ่งเป็นผู้ถือครอง bitcoin รายใหญ่ 3. ผู้ให้บริการ Host Machine ขุด บริษัทอื่น ๆ ที่ให้บริการศูนย์ข้อมูลสำหรับการขุดคริปโต 4. บริษัทบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีอื่น ๆ ที่อยู่ในภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง พันธมิตร 1. นักลงทุนใน private placement การระดมทุน 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนจากนักลงทุนสถาบันบางราย รวมถึงทอมลีผู้ร่วมก่อตั้ง Fundstrat ซึ่งเป็นประธานกรรมการคนใหม่ของ BitMine ด้วย 2. ผู้ให้บริการด้านพลังงาน บริษัทต้องพึ่งพาผู้ให้บริการพลังงานในพื้นที่ที่มีต้นทุนพลังงานต่ำสำหรับการดำเนินการขุด 3. ลูกค้าบริการให้คำปรึกษา บริษัทมหาชนที่สนใจ Bitcoin Treasury Strategy สรุปภาพรวม บริษัท BitMine Immersion Technologies BMNR กำลังก้าวสู่จุดเปลี่ยนสำคัญด้วยการประกาศกลยุทธ์ Bitcoin Treasury ที่มีมูลค่า 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะทำให้บริษัทเป็นผู้ถือ ETH รายใหญ่ การเคลื่อนไหวนี้บ่งชี้ถึงความพยายามในการกระจายความเสี่ยง และเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้จากการ staking และ DeFi นอกจากการขุด Bitcoin แบบดั้งเดิม แต่นี่เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมาก เนื่องจากราคาและผลประกอบการของบริษัท จะผูกติดอยู่กับความผันผวนของตลาดคริปโตเคอเรนซีอย่างแยกไม่ออก การระดมทุนครั้งใหญ่ก็มาพร้อมกับการเจือจางหุ้น และความไม่แน่นอนของการกำกับดูแลยังคงเป็นปัจจัยสำคัญ การลงทุนใน BMNR จึงเหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงมาก มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในตลาดคริปโตเคอเรนซีและพร้อมที่จะติดตามข่าวสาร และการพัฒนาของบริษัทและตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างใกล้ชิดครับ